คุณสุวิชัยได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่าสัมภาษณ์ผู้นำโลกมาหลายคนแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นผู้นำความคิดก็ตามสำหรับคุณลีเซียนลุงเนี่ยเป็นนายกมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ได้คุยกันเป็นครั้งที่สองเนี่ยมองยังไงคะ
ครับ ผมก็คิดว่าเขาก็จะเป็นหนึ่งในผู้นำประเทศที่ฉลาดที่เก่งที่คล่องแคล่วไม่มีโน้ตไม่มีต้องหันไปถามที่ปรึกษาใครเลยนะครับ แล้วคิดดูสิครับว่ามีบกจากอย่างน้อยยี่สิบประเทศอ่ะ แล้วคำถามแต่ละอันเนี่ย มันก็เป็นถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ยคนหนึ่งมาจากภูฏานอย่างเงี้ยถามเรื่องภูฏานกับจีนเงี้ยอีกคนหนึ่งมาจากอินโดนีเซียเงี้ยอีกคนหนึ่งมาจากอินเดียอีกคนหนึ่งมาจากญี่ปุ่นมาจากจีนทุกคนเนี่ยมีคำถามเกี่ยวข้องกับประเทศตัวเองทั้งนั้นแล้วถ้าความรู้ไม่พอคุณไม่มีทางมั่นใจตอบได้หมดและแกตอบได้ทุกอย่างนี่คือ บุคลิกที่น่าชื่นชมสำหรับผู้นำสิงคโปร์คนนี้ ถามด้วยว่าแล้วเตรียมคนมาแทนหรือยังคือคนถามเนี่ยเป็นบกจากมาเลเซียมาเลเซียสนใจเรื่องสิงคโปร์มากเป็นพิเศษ ว่าใครจะมาหลังจากหลี่เสียนหลงวันนี้เทอมที่สองแล้วนี่ และการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยไม่รู้นะว่า พี เอ พี จะเหลือกี่ที่นั่ง อาจจะไม่ถึงกับพ่ายแพ้นะแต่ว่าถ้าทรุดลงไปอีกนี่ก็แปลว่ามันสามารถจะเปลี่ยนการเมืองได้มากพอสมควรนะ
Mister Prime Minister, I'm the only woman editor here, so if I may close, um, you know, the era of uh, long tenureship of Prime Minister seemed to be over, especially in this region. And you have been in power for what, ten years now or thereabouts? How do you see your own future? How, how long do you, you plan to stay, you know, helming this country?
Well, I, I think that this leaders stay as long as they are able to make a contribution. If they stay beyond that, then they've overstayed their welcome. And in Singapore, we paid a lot of attention to succession planning and making sure that we have a new team ready and new leaders able, who are capable of taking charge so that the country can move ahead and the leaders can be uh, in sync with the country. And um, I, I can't say exactly how long I'm staying, but I'm sixty-two years old, and that's not young.
So you do have uh, a group of promising young leaders who are in succession planning.
Well, in the last election, I brought in twenty plus new members of parliament, and several of them are in the cabinet, and they were doing well uh, and moving into more responsible positions. And I hope that they continue to do well and mature and grow in their responsibilities and in their understanding of their uh, of Singapore and in the acceptance of Singaporeans of their leadership. You must be quite clear what Singapore's interests are, and you must be able to persuade people that this is what we need to do together. And people have to be willing to go with you and to say, yes, I trust him, I work with him.
So if you're not Prime Minister tomorrow, Singapore will still be all right?
That is the objective.
ผมก็กระซิบถาม นักหนังสือพิมพ์สิงคโปร์ว่าเออตกลงใครอ่ะเป็นเบอร์สองอ่ะถ้าหลี่เสียนหลงลงเนี่ยใครขึ้น
ค่ะ
เขาก็มองกันรู้มีรัฐมนตรีศึกษาคนปัจจุบัน มีสองสามคนที่เขาเชื่อว่าหลี่เสียนหลงกำลัง ที่จะ ซ้อมฝึกให้เป็นทายาททางการเมืองแหละ เพราะว่าอย่าลืมว่า สิงคโปร์มีนายกผ่านมาแค่สามคนเองนะ
ใช่
ห้าสิบปีนะแล้วก็
ค่ะ
เป็นแวดวงเดียวกันหมดไงคือมันไม่ใช่คนนอกทีนี้คนรุ่นต่อไปมันมันไม่ได้อยู่ใน แวดวงเดิมแล้วมันต้องเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆฉะนั้นน่าสนใจมากว่าสิงคโปร์ จะอยู่อย่างไรเมื่อสิ้น ตระกูลนี้เอาพูดง่ายๆตระกูลลีเนี่ย
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะเป็นเพียงประเทศเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ ประชากรก็ สี่ห้า ล้านคนเท่านั้น แต่ว่าความเคลื่อนไหวทุกอย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าวิสัยทัศน์นะคะของประเทศนี้ เราเองก็จะต้องติดตามความเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ประเทศเล็กๆแต่เวลาเขาทำอะไรเนี่ยน่าสนใจ
ครับ อืม
เพราะว่าเขาจะคิดไกลมากๆ
ไม่ไม่ ไม่เล็กในแง่รายได้นะรายได้ต่อ่หัวเขานี่อันดับต้นๆของโลกเลยนะ
ใช ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเล็กในความหมายที่สภาพภูมิศาสตร์จำนวนประชากรเท่านั้นเองแต่ว่าในแง่เศรษฐกิจนี่เขาเป็นยักษ์ทีเดียวแหละ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็มีหลายอย่างเลยที่เราคนไทยเองก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะคะ
ครับ
จากประเทศเพื่อนบ้านสิงคโปร์ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณสุวิชัยและเราสองคนลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ